เรื่องของแบบให้ต่างชาติมาซื้อคอนโดในไทยเพราะเขาบอกว่านี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกวิธีหนึ่งเนี่ยคุณเล่าซิว่าเป็นยังไง
ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอ่านข่าวให้ฟังนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นประเทศที่มีต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่เยอะมาก
ค่ะ อืมอืม
บางคนก็เข้ามาทำมาหากินบางคนมาเที่ยวบางคนเนี่ยบั้นปลายชีวิตที่ยุโรปแพงเขาก็มาเกษียณชีวิตที่ประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถูกหมดเอาหงอาหารถูกหมดผู้หญิงก็สวย
ค่ะ ใช่ อืม ถูกต้องเออ
นะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยผู้หญิงต่างชาติเขาชอบสาวไทยไง
อ๋อ เหรอเหรอเหรอ
นะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยมีข่าวออกมาเยอะมากว่ามีต่างชาติบางรายเนี่ยเช่าที่ดิน
จ้ะ อืม อืม
หรือว่าครอบครองที่ดินในไทยเนี่ยแบบผิดกฎหมาย
อืม
และตอนนี้นะครับมีประเด็นร้อนเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าล่าสุดนะครับรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยข่าวก็ให้ผมอ่านจนเดี๋ยวผมก็โดนอีกแล้วนะครับล่าสุดนะครับรัฐบาลของคุณเศรษฐานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคำสั่งด่วนให้กระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม
เร่งศึกษากฎหมายกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์
อืม
เพื่อเปิดโอกาสให้กับชาวต่างชาติเนี่ยสามารถเช่าที่ดินในไทยได้เก้าสิบเก้าปี
อืม อืม
และถือกรรมสิทธิ์ห้องชุดคอนโดมิเนียมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับทางนายกเศรษฐาเนี่ยมีการชี้แจงว่า นี่นะครับเป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของไทย
ค่ะ
คือให้ต่างชาตินะครับมาเช่า อยู่แบบระยะยาวได้มากขึ้น
อืม จริงๆก่อนหน้านี้ให้สามสิบปี
สามสิบปีน้อยไป
แต่ตอนนี้ให้เก้าสิบเก้าปีคุณอยู่ถึงไหม
เก้าสิบเก้าปีก็ถ้าเกิดผมอายุหนึ่งร้อยสามสิบห้าผมถึง ถ้าผมอายุหนึ่งร้อยสามสิบห้า
<laughs>
หนึ่งร้อยห้าสิบแบบผมถึง
เออเออ
นะครับแต่เขาบอกว่าสามสิบปีมันน้อยไป
ใช่
กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้ก็เลยเพิ่มเป็นเก้าสิบเก้าปีเก้าสิบเก้าปีก็คือทั้งชีวิตคน
เออ ค่ะ เออถูก
นะครับแล้วก็สัดส่วนการครอบครองคอนโดมิเนียมนะครับก็เพิ่มจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ย้ำว่าถึงจะปรับเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างชาติก็แค่เข้ามาอยู่อาศัย
อืม
ไม่มีนะครับที่เข้ามาแล้วมีสิทธิ์โหวตใดๆไม่ใช่การขายขาด
ค่ะ
นายกบอกว่าทุกประเทศเนี่ยก็มีลักษณะแบบนี้
อืม
ไม่ได้ทำเพื่อเอื้อนายทุน
คืออย่างนี้ก็หมายถึงว่าพูดง่ายๆเลยคือไม่มีกรรมสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดิน
อืม
หรือคุณไม่สามารถซื้อขายไอ้คอนโดที่คุณจะซื้อไปเนี่ยได้คุณได้แค่อยู่อาศัยเท่านั้นอ่าถูกต้อง
ไม่ได้ แค่นั้น อ่า นะครับอ่ะพอนายกพูดแบบนี้นะครับทัวร์ลงทันที
ค่ะ ว่า
ประชาชนเนี่ยเสียงแตกนะครับส่วนมากเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับท่านนายกนะครับบางคนเนี่ยถึงขั้นด่าแรงว่า
อืม ค่ะอืม
โอ๊ยคำนี้แรงมากรัฐบาลนี้ขายชาติ
เออ เออ
ไอ้นี่คนอื่นด่านะ
เออ
อ่าไม่ใช่ผม
ใช่ค่ะคราวนี้เรามาส่องความเห็นของคนการเมืองกันหน่อยนะคะเริ่มจากคนแรกเลยก็คือคุณแบงค์สุพนัทเป็นสสพรรคก้าวไกลนะคะออกมาให้ความเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยคิดแต่ช่วย developer แต่ว่าไม่สนใจว่าประชาชนเนี่ยจะเดือดร้อนหรือไม่เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้นมันดีดจนคนธรรมดาเนี่ยมันเอื้อมไม่ถึงแล้วราคานี้นะคะและสัดส่วนที่จะมีเจ้าของคนไทยเนี่ยมันจะโตช้าลง
ขึ้นสิ อืม อืม
และผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยยังมีทางเลือกอื่นที่สามารถทำได้เพื่อช่วยตลาดภาพรวมอสังหาริมทรัพย์โดยไม่แตะประเด็นนี้โดยคุณแบงค์เสนอหลายแนวทางเนี่ยฟังนะพี่ว่าพี่อ่านก็โอเคนะ
อ่า
ควรเร่งควรเร่งแก้ปัญหาการเข้าไม่ถึงสินเชื่ออสังหาเพราะธนาคารไม่ปล่อยกู้
ครับ
อ่าข้อสองนะคะออกมาตราสนับสนุนการเช่าซื้อให้กลุ่มบ้านหลังแรกและคนที่เข้ามาทำงานแต่ไม่มีที่อยู่อาศัยในจังหวัดนั้นๆ
อืม
ข้อสามค่ะปรับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสี่หรือนะถ้าเกิดว่าคุณจะทำจริงๆคุณต้องกำหนดไปเลยว่าให้ต่างชาติเนี่ยซื้อได้เฉพาะบางพื้นที่บางจังหวัดเช่นอะไรบ้าง
ครับ อืม ภูเก็ตเหรอภูเก็ต
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางโครงการเท่านั้น
พัทยา
เออ
อ่า
ก็ที่ที่ต่างชาติเขาชอบและต้องกำหนดคุณสมบัติต่างชาติด้วยว่าที่จะซื้อเนี่ยนะคุณต้องมีอาชีพอะไร
อืม ครับ
กำหนดเลยเงินเดือนเท่าไหร่ทำงานในไทยมากี่ปีด้วยไม่ใช่อยู่ดีคุณเข้ามาปุ๊บคุณซื้อได้เลย
มีตังค์ก็ซื้อเลย
ถูกต้องอันนี้ไม่สมควรนะคะ
อืม
ส่วนคุณจตุพรค่ะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า ให้มาเช่าซื้อถือครองเก้าสิบเก้าปีเนี่ยไอเดียนี้มันเลอะเทอะ
อืม
นะคะนายกเป็นคนอสังหาแม้เป็นคนสุจริตมากมายมีประวัติสวยงามกับการประกอบอาชีพอสังหาแต่ความเป็นนายกนะไม่ควรหยิบเอาไอเดียนี้ขึ้นมาเลย
ครับ
อ่าเพราะว่าจะถูกติเตียนได้และก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำการเช่าซื้อคอนโดนานเก้าสิบเก้าปีเนี่ยประเทศไทยได้ประโยชน์น้อยมากแล้วนายกตอนนี้อายุเท่าไหร่หกสิบเอ็ดปี
อืม หกเอ็ด
บวกอีกเก้าสิบเก้าปีจะอยู่จนถึงอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีเพื่อจะรอดูความชิบหายของประเทศหรือไม่
อืม
อยู่ไหวไหมอ่าดังนั้นการให้ต่างชาติอยู่อาศัยเก้าสิบเก้าปีและเพิ่มการถือครองคอนโดเป็น
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นปัญหาความมั่นคงที่กระทบกับคนไทยในระยะยาวค่ะ
นะครับมาดูความคิดเห็นนะครับอีกส่วนกันบ้างนะครับอย่างคุณประเสริฐ
ค่ะ
แต่ดุลยสาธิตนะครับนายกสมาคมอาคารชุดไทย
อืม
ก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ว่า นี่ไม่ใช่การขายชาตินะครับคุณซานิ
เออ
นะฮะ
เขาบอกดิฉันเหรอฮะ
ใช่เพราะคุณไม่เห็นด้วยไง
โอเค
นะครับเพราะว่าจะไม่มีนะครับการถือกรรมสิทธิ์
ค่ะ
เป็นรูปแบบของการเช่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการถือครองหรือสิทธิ์การเช่า เก้าสิบเก้า ปีทั้งหมดเป็นการเช่านะครับไม่ได้เป็นการถือกรรมสิทธิ์ทั้งสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จึงไม่มีสิทธิ์นะครับขาดในที่ดินอย่างแน่นอน
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยมีหลายฝ่ายที่อยากให้นายกเศรษฐาอธิบายเรื่องนี้นะครับเรียกร้องให้เปิดรับฟังความเห็นและเปิดเผยข้อมูลของโครงการนะครับอย่างละเอียดเพื่อความโปร่งใส
อืม
จะได้ตรวจสอบนะครับตามรัฐธรรมนูญเพราะว่าไม่อยากเห็นเหมือนจังหวัดภูเก็ต
อ่า
หรือบางคอนโดที่ต่างชาติเนี่ยทำเป็นห้องพักหรือว่าโรงแรมเพื่อให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาพักกันเอง
อ่า
พี่แต่จริงๆขอโทษนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะแต่ว่า
คุณพูดมา
พวกอังกฤษอังกฤษอ่ะคนไทยก็ไปซื้อ
ซื้อได้หมดแล้วใช่ไหม
ซื้อเยอะแต่เหมือนแต่เก้าสิบเก้าปีเหมือนกันมั้งอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาดูตามอาชีพหรือเปล่าอันนี้เออมันอันนี้มันเป็นกฎหมายของบ้านเราเนาะส่วนต้องบอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยบางคนบอกโหร้อนรนมากมันจะเกิดขึ้นหรือยังยังนะคะเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนการเร่งศึกษากฎหมายกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์และก็ยังไม่มีนโยนโยบายออกมาชัดเจนแต่อย่างนี้เรามาดูความเห็นนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าน่าสนใจเขามีเพจ
ไม่กล้าพูดเดี๋ยวทัวร์ลงผมอ่ะเดี๋ยวซวยอ่ะ อืม
Facebook
ครับ
ชื่อว่า Money Disruptor นะคะออกมาให้ข้อมูลว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะการเข้ามาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติเนี่ยมันส่งผลดีในเรื่องอะไรบ้างมันหลายมิติเลยเขาบอกว่าราคาอสังหาและที่ดินจะสูงขึ้น
ครับ
ส่งผลต่อยอดขายสินค้าที่เกี่ยวข้องเช่นอุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องใช้ในบ้าน
อืม อืม ครับ
เกิดการจ้างงานมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นและรัฐเนี่ยเก็บภาษีมาพัฒนาประเทศได้มากขึ้นแต่ถ้าเงินไหลเข้ามามากเกินไปนะคะจะส่งผลย้อนกลับอีกด้านจะเกิดประกาศปรากฏการณ์อะไร
อะไรพี่
คนซื้อไม่ได้อยู่คนอยู่ไม่ได้ซื้อ
อ่าเข้าใจ
อ่าพอคนซื้อไม่ได้อยู่จริงเนี่ยการหมุนเวียนเศรษฐกิจมันต่ำกว่าอยู่แล้วต่ำกว่าที่ควรจะเป็นทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันสูงเกินเอื้อมไอ้คนที่อยู่คนที่ต้องการจะอยู่จริงๆอ่ะมันซื้อไม่ได้มันซื้อไม่ได้คนท้องถิ่นในบ้านเมืองตัวเองก็ซื้อไม่ได้นะคะเกิดเป็นปัญหาทางสังคมความเหลื่อมล้ำซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าบางประเทศเนี่ยเขายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม อยู่ไม่ได้ อืม ถ้าถ้าผมมองอ่ะก็คือคนรวยก็รวยขึ้น
ถูกต้อง
คนไทยเองอ่ะไม่มีตังค์ซื้อทีนี้อ่า
ใช่จริงๆเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องออกนโยบายนะเช่นเก็บภาษีผู้ซื้อต่างชาติเอาภาษีของคนต่างชาติเนี่ยมาช่วยลงราคาอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยไหม
อืม
ต้องทำบ้านราคาประหยัดให้กับคนไทยไหมคือมันต้องมีนโยบายพวกนี้มาช่วยแต่บอกในที่นี้นะคะว่าทุกประเทศยังทำไม่สำเร็จค่ะ
ครับ อ่า
อืม
นะครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง